น้องต้นหนาวทำอะไรคะลูก
ทำจมูกมา
โอ้ทำจมูกมาเหรอคะ แล้ว
ทำได้นับดั้งอะค่ะ
เหรอลูกแล้วเมื่อกี้หนูเป็นอะไรหนูจะนอนหนูต้องคอยระวังเหรอลูกเมื่อกี้แม่เห็นหนูทำอะไร
หนูหนูต้องนอน หน้า หงายหนูต้องนอนหงายอย่างเดียวอะเพราะว่านอนตะแคงขวาไม่ได้นอนตะแคงซ้ายก็ไม่ได้
เหรอคะ เหรอคะ
เพราะว่าจมูกมันจะยุบไง
เหรอคะ
คุณหมอเขาบอก
เออ หมอบอกหนูมาเหรอลูกอื้อหือใกล้จะสวยเลยเหรอคะเนี่ย
ขนาดหนูเป็นเด็กหนูยังไม่ร้องไห้เลย
เพราะหนูทำจมูกหนูยังไม่ร้องไห้เลยใช่ไหมคะ
จมูกมันเจ็บอะไร
เก่ง
มันไม่เห็นเจ็บเลย
ทำนานไหมคะเนี่ยใช้เวลาทำนานไหมคะ
นาน
อืมนานแม่สังเกตดูหนูใช้เวลาทำนานกว่าจะแกะขวดเป๊ปซี่ได้นานไหมคะ
นาน
นานเลยค่ะ แล้วหนูเอาอะไรตัดคะเนี่ยกรรไกรเหรอลูก เหรอคะ อืม จะใส่ไว้งี้อีกนานไหมคะลูกหมอสั่งว่าอีกนานไหมคะ
นานแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เอาออกแล้วเพราะว่าจะเปลี่ยนอันใหม่แล้ว
เหรอคะหมอบอก
มันลดใส่เสื้อได้ด้วย
หมอรู้สึกเสียงได้ด้วยเอ้ามันเกี่ยวกันด้วยเหรอคะหมอบอกว่าต้องไว้กี่วันคะเนี่ย นั่งจะโด่งไหมคะ
เอาออกได้แล้ว
อ๋อ อ่ะสวยหรือยังสวยยังสวยยังคะ
เสร็จแล้ว
อืมสวยแล้วค่ะ
แต่ต้องเปลี่ยนอันใหม่อีก
เหรอคะ
ดีมอันนี้อันนี้หนูไปทำจมูกมาเด้อหนูไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรเลย หนูไปทำจมูกมาจริงๆ นี่ หนูไปทำจมูกมาจริงๆ